สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนซีลคันเกียร์นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นสิบปีแล้วครับ เริ่มมีน้ำซึมออกใต้เครื่อง เราจะใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบนะครับ ซีลเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เราจะขันน็อตสี่ตัวออกตามภาพที่เห็นเลยนะครับ จากนั้นก็ถอดฝาครอบออกมาเลยนะครับ เราก็จะเห็นสายเกียร์แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ง้างที่ล็อกน็อตเบอร์สิบออกเลยครับ เพราะถ้าไม่ง้างจะใส่บล็อกเข้าไปไม่ได้ ต่อไปก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบขันออกมาเลยครับ ขันออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ไขควงแบนง้างออกมาเลยครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ตอนนี้เราก็มองเห็นซีลแล้วนะครับ สีดำๆวงกลมนะครับ เทคนิคของเราจะใช้ไขควงนะครับ ตัวเล็กๆเสียบเข้าไปเลยครับ แทงเข้าไปเลย แล้วก็งัดออกมาเลยครับ อ่า นี่คือซีลเริ่มเสื่อมแล้วครับ น้ำมันเริ่มรั่วออกมา ก็จะหยดออกมาใต้ท้องรถแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบให้เห็นของเก่ากับของใหม่ นี่คือซีลตัวใหม่นะครับ เราจะใช้บล็อกเบอร์สิบสี่เป็นตัวช่วยในการดันเข้าไปในลงร่องซีล ซีลเกียร์นะครับ เนี่ยครับ สังเกตว่าจะพอดีเลย ใส่ซีลเข้าไปเลยครับ ซีลตัวใหม่ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสี่เสียบเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวช่วยเป็นด้ามประแจนะครับ ดันเข้าไป อ่า มันก็จะลงล็อกพอดี อ่า นี่นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่สายเกียร์กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ พร้อมด้วยเตรียมน็อตเบอร์สิบขันเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ขันน็อตพอให้ตึงมือนะครับ อย่าลืม ดันตัวล็อกหัวน็อตคืนเหมือนเดิมด้วยนะครับ ป้องกันน็อตคลายตัว เสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบกลับคืนไปเลยครับ พร้อมด้วยน็อตสี่ตัว ใส่เข้าไปเลยครับ ขันพอตึงมือพอ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะใช้ล้อยางอะไหล่เอาไว้หนุนด้วยนะครับ ตอนที่เรายกขึ้น เพื่อป้องกันเผื่ออุบัติเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น ร่วงลงมาจะได้ทับยางอะไหล่ก่อนที่จะถึงตัวเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ยกแม่แรงออกได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ